สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราพบกันในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีตลาดนั้นร่วงลงแรงนะคะโดยหลุดต่ำ หนึ่งพันสามร้อย จุดค่ะ มาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสอง จุด ลดลง สิบสี่จุดหกสี่ จุด หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทสยามเทคนิคคอนกรีตจำกัดมหาชนค่ะ หรือว่าหุ้น STECH นะคะ หุ้นสยามคอนกรีตเช้านี้นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางภาพรวมตลาดหุ้นที่ร่วงลงค่ะ โดยก็ถือว่าเป็นการกระตุกขึ้นมานะคะสำหรับหุ้นสยามคอนกรีตค่ะ โดยสยามคอนกรีตนะคะ ก็ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรงภายใต้เครื่องหมายการค้า STECH ค่ะ ได้แก่เสาเข็มเสาไฟฟ้าเป็นต้นนะคะ และให้บริการขนส่งผลิตภัณฑ์และบริการตอกเสาเข็ม รวมทั้งให้บริการรับเหมาก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหลักของบริษัทค่ะขณะที่เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ผู้บริหารของสยามคอนกรีตนะคะ นายทรงศักดิ์ปิยะวรรณรัตน์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่า แนวโน้มผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่สองนะคะ มีแนวโน้มที่จะดีต่อเนื่องจากไตรมาสแรกที่ผ่านมาค่ะ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสามที่จะได้รับอานิสงส์จากงานของภาครัฐที่กำลังประมูลในขณะนี้ค่ะ และต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาสที่สี่ เป็นโอกาสที่ดีของกลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างและผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างที่มีแนวโน้มเติบโตที่ดี เนื่องจากงบประมาณถูกผลักดันออกมาแล้วค่ะ ทำให้มีการเร่งใช้ตั้งแต่ประมาณปี สองห้าหกเจ็ด ถึง หกแปด ในช่วง สอง ปีนี้ ซึ่งสยามคอนกรีตนะคะ ก็จะได้รับประโยชน์เช่นกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ บริษัทมี backlog นะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นงานผลิตภัณฑ์คอนกรีตและบริการติดตั้งจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท งานโครงการก่อสร้างสายส่งระบบ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี จำนวน หกสิบห้า ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีงานที่อยู่ระหว่างการติดตามอีกราว หนึ่งพัน ล้านบาท โดยแผนธุรกิจทั้งปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ บริษัทตั้งเป้ารายได้เติบโต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ และเชื่อว่างบประมาณการใช้จ่ายของภาครัฐที่ออกมาจะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ จะทำให้งานโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศออกมามากขึ้นนะคะซึ่งส่งผลดีต่อบริษัทนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรงที่จำเป็นสำหรับใช้ในงานก่อสร้าง และสนับสนุนผลงานปีนี้ทั้งปีให้เติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ โดยหุ้นสยามคอนกรีตนะคะ ปิดการซื้อขายภาคเช้านะคะ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ บวกไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทนะคะ คิดเป็น ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขาย ศูนย์จุดสองห้า ล้านบาทนะคะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนค่ะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ ติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ เช่นเคยรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่นะคะ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ